โอ้ย แม่นว่า ฝนตก โอ้ น้ำค้าง พอแล้ว มันคาไม้ ไฟ ไฟสิมอดแล้ว ฝนตกแท้ๆ เปียกเบิด น้ำมันคาอยู่ไม้ โอ้ย เปียกแท้เนาะ หักใส่เลย เราสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง เขาได้เพิ่นเอาเมือก่อนหน่อไม้ก็ ตั้งนั่งกะเปียก ฝนตกห้ำ บ่นั่งยอก นั่งยองย่อเอา <laughs> อ้าว ล้มซะ แกงเขียดพี่น้องเอ้ย แกงเขียด แกงเขียด สิไปเอาหน่อไม้มาต้มเสริม ว่าสิป่นเขียด บาดแล้ว ไปเอาหน่อไม้แล้วมันบ่มี เพิ่นเอาแล้วเนาะ เพิ่นเอาแล้ว แล้วก็เลยบ่เอาเลย เก็บผักมาใส่แกง แกงเอา อ่อมเอา แกงเอา ฝนตก
เอ๊ะ ให้ยังกิน
ปรุงแล้วแล้วพี่น้อง มีแต่ถิ่มซะ ใส่หมากเผ็ด ปลาแดก ใส่ข้าวเบือ ใส่แป้งนัวแล้ว แล้วก็ใส่เกลือแล้ว แล้วก็ใส่ผักก่อน เขียดน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ใส่ผักบักหลายๆ
ผักอันไหนดิ
ฮะ
ผักอีเลิศนางเลย
บ่ได้มาใส่ มันบ่ได้ปรุง ไปผักอันนี้พี่น้อง ผักอย่างผักขากบ ขาเขียด มันเป็นผักอ่อนๆ ดอก กับผักขมแน่ ขมน้อยหนึ่ง เก็บเอาแถวเติร์ดเฮือนเนี่ยพี่น้อง ผักข้างเฮือนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็ป่ง ຕື່ມນ້ຳກ່ອນ. ເອາະໃສ່ນ້ຳປາແດກໄວ້ ແລ້ວກະຕື່ມນ້ຳໃສ່ກ່ອນ. ເອາະໃສ່ນ້ຳປາແດກ ແລ້ວກະໃສ່ເຄື່ອງປຸງແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຄົວກໍມີແຕ່ຝົນຕົກນຳ ອັນນັ່ງກໍປຽກ. ວ້າຍ ພື້ນກໍປຽກ ພື້ນປຽກ ຝົນຕົກລິນເບິດມື້ມື້ນີ້. ອຶດ ຝົນຕົກລິນເບິດມື້ເບິດເວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍ ເຄີນແທ້ ໂອ້ ປຽກ ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ສັງກະສີ ມັນກໍເລີຍປຽກ. ເທວເຮັດຫຍັງ? <laughs> ເທວບໍ່ນຸ່ງສົ້ງ. <laughs> ຝົນຕົກ ພີ່ນ້ອງ ຍິບໆຢູ່. ຝົນຕົກລິນໆ ຕັ້ງກະຈັ່ງແມ່ນປຽກຄັກ.
ເສື້ອລົງມາຢຽບ ດຶງສົ້ງລົງມາຢຽບ. ໂອ້ຍ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ. ຕັກໃຫ້ແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງເທວ?
ພາດໄວ້ກໍດຶງລົງມາກໍຢຽບ.
ໃຫ້ໝໍ້ພົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ໄຟກໍບໍ່ຢາກຕິດກໍໄດ້ ພື້ນປຽກ. ອ້າວ ໂຕພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກລິນໃໝ່ ຄວັນໄຟກຸ້ມໆຢູ່ ຄວັນໄຟຂຶ້ນພຸ້ນ ມັນກໍເປັນກຸ້ມໆຂຶ້ນ ຄວັນກຸ້ມໆ. ເອົາຜັກໃສ່ແລ້ວກໍມັນພົດຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຕື່ມນ້ຳໜຶ່ງ. ຈຸບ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 .
นอนนะแม่เทวนอนเวนค่ะ บัดข่อยกับพ่อสิกินข้าวแล้วก็กวนแหละ กวนแล้วหมู่สิกินข้าวผัดเพิ่นก็กวนเลย ก็คะล้นเลย อยากยุบนำเลย อยากเฮ็ดนำเลย กินหยังหะ จะเก็บกินหยัง นี่กำลังพด ให้ผักสุกก่อน แกงผัก บ่แม่นแกงเขียด เขียดอันหมู่เพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย หมู่เอามาให้วานนี่ หาก็ได้เฮ็ด หาก็เฮ็ดกิน ว่าสิปิ้งแหมๆ แล้วก็ว่าสิป่น ป่นแห้ง หมกหัวข่าหัวสิไคใส่ กินกับต้มหน่อไม้เสริมเป็นหน่อนะพี่น้อง บัดนี้ไปหาหน่อไม้ เพิ่นเอาเบิดแล้วก็เลยอย่า ก็เลยแกงเอาซะ ไอ้จิกจิกจิก ขาวขาว เบิ่งนี่ค่ะขาว ย้อนขา ย้อนขา แล้วก็เอาขาเหยียบผนักตัวนี้ แล้วก็จิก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 
มันสิไหลลงไปเลย
อันนั้นก็ไหลตกเตียงแล้ว พ่อบ่เอามาให้อีกฮาวหนึ่ง ไม้สังไพรค่ะ ส่งก็บ่นุ่ง ถ่ายคลิปบ่นุ่งส่งบ่ได้ ไปนุ่งส่งเด้อ นุ่งส่งเด้อเที่ยวเด้อ เห็นจ้วยแหละ มันย้อยลงมาใส่รถเตาไฟก็เปียก อยากได้สังกะสีเก่าเนี่ย เพิ่นบ่ขายนี่ เพิ่นเอามาปลูกตูบเพิ่นแล้วเพิ่นปะไว้ละล่านี่ เจ้าของเพิ่นก็บ่มา ซื้อตัวใหม่บ่อยากซื้อละแพง อยากได้ซ้ำซากพอได้ใส่ซื่อๆ บ่งามก็อย่างมัน คะแนนมันได้ใส่ เจ้าของเพิ่นหั้นบ่ออกมา อ่ะ จิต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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาปลาแดกใส่อีกก่อน คือสีจางๆ ปลาแดก ตื้มน้ำใส่แล้วก็จางปลาแดก ปลาแดกใส่ก่อน
ตุ๊ด ปวดขี้อยู่จัก
ปลาแดกมาแต่บ้านพุ่นพี่น้องเอ้ย ปลาแดกเฮ็ดเอาเอง น้ำเบิดแล้วปลาแดก ปลาแดกเฮ็ดเอง ขัวขี้คักๆ แล้วก็ล้างสะอาดๆ แซ่บเฮ็ดปลาแดก
งานเฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยังฮะ
ลืมบาจาโอสกา แล้ว อีกบาดหนึ่ง บาดนี้เราปรุงแล้วบาดนี้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกินก่อนบาดนี้ ลูกนอนกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงแล้วเลย
สบายดีพี่น้อง มา
สบายดี แกงเขียด แกงใส่ผักนำข้างฮั้วพี่น้อง ลูกนอนแล้วก็เลยกิน จั่งซั่นละเพิ่นเขาล้นเพิ่นคุก มันอยากเหลื่อมเนาะ คือว่าเห็นตอนของกิน เขียดหยัง บ่ฮู้ชื่อเขียด หมู่เอามาให้ มันปนกันหลายหลายหลายชนิดนะ เขียดอีโม่
เขียดบ้านเฮา
เขียดโม่ก็มี เขียดที่เฮาเคยกิน เขียดโม่ อันนี้เขาบ่เคยกินปานใด
เขียดเหลือง
เขียดเหลืองเนาะ เขียดเหลืองกับเขียดอันนั้นเด้ คือเขียดตะปาด บ่แม่น บ่แม่นเขียดตะปาด
กบทำเป็นไง
กบใหญ่ก็ได้กินกบแล้ว แจ่วกบแล้ว ກົບກໍຫາກະລ້ຽງ ລ້ຽງ ຫາກະໄດ້ເດືອນໜຶ່ງ ແຕ່ໂຕໃຫຍ່ກວ່າສ່ຳຂຽດນີ້ແຫຼະ. ມືດຝົນມາເລີຍ. ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກໄປເອົາມະມ່ວງໄຂ່ມາກິນລະ ເຮືອນນາງຕິກ ເຮືອນປຸຍກໍມີ ຫຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ໄກໂພດ.
ເພິ່ນປູກຜັກເຕັມ.
ມັນກໍປູກຜັກ ຂຸດໜອງປານີ້. ຫາກິນແຕ່ຕອນກົ້ນມັນ.
ວ່າມັນ
ຢູ່ບ້ານແຕ່ກີ້ ບ້ານເກີດ ປີນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມນີ້ ຂຽດບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ຂຶ້ນໂພນ ຫົວໂພນຫົວໃດກັນ ແຕ່ກໍໂພກຂຽດນະ. ຕອນນັ້ນສະໄໝຍັງນ້ອຍ ເຄີຍເອົາຕະກຽງໄປກ້ານ ທັນຊື່ເດ້ ດຽວມັນບໍ່ມີກະໂຄມ ຝົນຕົກໃໝ່ແລ້ວນີ້ ໄຮ່ນາແຖວເທິງ ແຖວເທິງແຄມບ້ານນີ້ ແຕ່ກີ້ຄົນບໍ່ທັນຍ້າຍອອກໄປທາງນອກນັ້ນ ທາງເຮືອນຈຸຂ້ອຍຢູ່ ມີແຕ່ຢູ່ໃນບ້ານ ຢູ່ຊາຍເຊ ຢູ່ຊາຍແມ່ນ້ຳ ເຮືອນຊານບ້ານບ່ອນຊິຢູ່ແຄມແມ່ນ້ຳເລີຍນະ ແຄມແມ່ນ້ຳເຊ ແຄມແມ່ນ້ຳເຊບັ້ງໄຟ. ຝົນຕົກບັດນີ້ຂຽດອອກຫຼາຍຫຼາຍ ກາງເວັນນີ້ກໍຍັງເອົາໄດ້ ອັນແຕ່ກີ້ນັ້ນ ມັນຢູ່ໃນໄຮ່ນານະ ຫຼາຍດີເດ້ ຫອຍອັນ ຫອຍປັງ ຫອຍອັນນີ້ກໍຫຼາຍ ຫອຍໂຂ່ງນະ ຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍ ດຽວນີ້ນະມັນອຶດ ຄົນເອົາຫຼາຍ
ສູນພັນໝົດ
ສູນພັນ ອັນນີ້ เขียดน่ะกลางเว็นนี่ก็อยู่ในไฮ่นานี่มันก็จิยุบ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 อยู่ มันโคมกันฝนตกมา กลางเว็นนะมันหลาย จับเอาในไฮ่นาน่ะ คือกับปลาบืนนี่แหละ
เฮ็ดได้คือกันอยู่อ่างซุยกัน ตักเลยกระสอบ หอยปัง หอยตาแดง เดี๋ยวนี้โกย
บ่มีละ เบิดละ
หาเป็นโลอย่างยาก ที่เขาหาคุเป็นถุงเป็นสอบ
ไปอันกลางคืนมานี่ กลางคืนมาฮ้องน้องสนั่นอยู่ เทิงกบเทิงเขียด เอ๊ะอะเอ๊ะอะอยู่เบิดคืน เห็นบ่ ไผโคมแบบบ่มีตะกี้ มีกระดำอัน มันเพแล้วก็แล้ว แล้วก็เอาตะเกียงเยื้อง ลางคนก็มีไฟโคม แต่ว่าข้อยสองคนกับแม่ข้อย ไฟโคมมันเพ มันบ่หุ่งหรอก เอาตะเกียงเยื้องเอา ก็เห็นอยู่แล้วตะเกียงเยื้องก็มันกะลุกอยู่ตะเกียงกะ เขียดหมากแดงอะมันหลาย เขียดตะแอ่งน้อยๆ มันเต้านะ โอ้ย อีหลีอลอแบบเยื้องเอาเยื้องไปซื่อๆ นี่กะแอ๊ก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 อยู่ หลายไปเถอะ แบบยาว
เขียดตาแอก เขียดตาปอง ตาแอก ตาแอก
บัดนี้แล้วกะ ปลาบืนกันอยู่เทิงพี้ กะบืนขึ้นมา มันฮ้องนำคลองน้ำในเด็กน้อยๆ แถวข้างถนนหนทาง ทางแถวเขตบ้านเขตชนบทเนาะ มันเป็นทางแดงเด้ แล้วก็มีหญ้ามีหยังแถวขอบทาง ทางงัวทางควายเที่ยวนี่ หลาย
จอกเด้
เนาะ เขาคือล่าง
มันทางหลังอยู่ฮะ
สมัยตะกี้มันจะม่วนแท้ หาปูหาหอยแต่ข้าจังน้อย อยู่บ้านเกิดพุ้นแหละพี่น้อง บ้านเกิดสาวแหลมน้อย เดี๋ยวนี้กับ เดือนนี้แหละ ช่วงนี้แล้วปลากำลังขึ้นแม่น้ำ แม่น้ำเซบั้งไฟเลย ปลาขึ้นละ เขาใส่มองลัดเอานี่เอ้ย ย่อมองจนไม่อยากขึ้น แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง แล้วก็แม่น้ำเซบั้งไฟ แม่น้ำเซบั้งไฟติดกับแม่น้ำโขง สาขาแม่น้ำโขง มันสิซอดออกใส่แม่น้ำโขง แม่ลูกเขาสิตื่น อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวก็ติดมือ <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย